สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบารากี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ก็มาพบว่าพอกันอีกคือเก่านะครับผมวันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ดนะครับวันที่สามสิบเอ็ดเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เป็นวันสิ้นเดือนนะครับผม วันสิ้นเดือนนะครับ มื้ออื่นก็เข้าเดือนใหม่นะครับผมก็ซึ่งเป็นมื้อที่ทุกคนเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะครับคือวัน รัฐบาลไทยออกนะครับมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นก็สิฮู้ผลแล้วนะครับสำหรับ รัฐบาลไทยนะครับผม คลิปนี้ก็นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นของแนวทางลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เอาละครับก่อนจะขอไปบนแนวทางตัวเลขของ งวดประจำวันที่หนึ่งนี่เนาะก็ขอฝากคำเตือนนะครับ ขอฝากคำเตือนไว้น้ำนะครับผม ฝากคำเตือนมาพร้อมนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องก่อนจะขอไปบนแนวทางตัวเลขของงวด เอ่อ ของงวดวันที่หนึ่งนี่นะครับผมก็ มาเบิ่งสรุปนะครับมาเบิ่งสรุป ของงวดที่ผ่านมานะครับเพื่อเป็นแนวทางของงวด ที่จะถึงนี้นะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกนะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมาวันที่สามสิบนะครับเลขที่ออกหก สอง สี่ หก หนึ่ง สี่นะครับหก สอง สี่ หก หนึ่ง สี่ ข้างบนออกหก หนึ่ง สี่ข้างล่างออก สี่ หกนะครับผม ส่วนสปป.ลาวครับหก สองนะครับผมออกหก สองทางอุบลนะครับ มีไพ่โชคให้มาแน่ว่าพี่น้อง มีคนโชคคนหมานอะไรวะครับกับเข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม อ่าเลขในตารางนี้ออกนะครับเลขในตารางนี้ก็ เข้าสี่กับหนึ่งนะครับเข้าสี่หนึ่งนะครับ เข้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ เป็นเลข บนนะครับหนึ่งสี่เป็นเลขบนนะครับผม ส่วนข้างล่างออก สี่หกนะครับ ตัวรูดนะครับตัวรูดตัวรูดเข้าที่ ให้เจ็ดกับหกนะครับให้เจ็ดกับหกเข้าที่หกนะครับเข้าที่หกนะครับพี่น้องแต่แอดเน้นเจ็ดนะครับ เลขเข้าที่ตัวรองตัวหกนะครับผมก็เข่านะครับ ส่วนตัวจับคู่เด้อพี่น้องเด้อจับคู่ งวดนี้ ตัวเลขเจาะนะครับตัวเจาะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเข้าล่างที่หกสี่นะครับ เป็นตัวกลับนะครับมันออกเลขออกสี่หกนะครับเลขออกสี่หกนะครับส่วนบนออก หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่นะครับ เข้าตรงๆนะครับเลขบนนะครับเข้าตรงๆนะครับหนึ่งสี่นะครับผม ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้อง อยู่ในชุดเน้นนะครับ สำหรับ สำหรับหลักร้อยนะครับหลักร้อยให้ศูนย์หกเจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ดแต่มาเข้าที่ตัวรองหกนะครับ เอาที่เลขหกนะครับเข้าที่หกนะครับหลักร้อยนะครับผม ส่วนสามตัวนะครับพี่น้องแสนเสียดายนะครับ เสียดายมากนะครับผมให้เจ็ดหนึ่งสี่นะครับให้เจ็ดหนึ่งสี่ออกหกหนึ่งสี่นะครับเสียแต้มเดียวพี่น้อง ไม่งั้นก็ตรงๆนะครับ แต่ว่าแอดก็ ให้หกศูนย์สี่นะครับ นี่ครับให้หกศูนย์สี่อยู่แต่ว่า หนึ่งสี่ไม่ได้ให้นะครับว่าเลขมันหลักร้อยมันเลขสามตัวมันหลายมันหลายหลักนะครับสี่ชุดนะครับสี่ชุด ก็เลยเอาแค่สามชุดนะครับผม ไม่งั้นก็เข้านะครับนี่ครับ หกศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่งสี่หกศูนย์สามไอ้หกศูนย์สี่นะครับ ว่าแต่ต่อไปก็คือหกหนึ่งสี่นะครับ อ่า แต่ว่าก็เข้าบนเข้าล่างนะครับก็โอเคนะครับผมก็ถือว่า ทะลุนะครับทะลุเป้านะครับ อืมเข้าบนเข้าล่างนะครับ ส่วนสามตัวนั่นบ่เข้าบ่เป็นอย่างนะครับเดี๋ยวงวดงวดที่จะถึงนี่คิดว่าน่าจะนะครับผมเอาไปเบิ่งกันต่อนะครับพี่น้อง ก็ดีใจครับ เอฟ ซี โชคที่หมานนะครับดีใจด้วยนะครับผม อ่ามาเบิ่งกันต่อของงวดที่วันที่หนึ่งเนี่ยครับผมอ่าไปเบิ่งกันเลยครับ อ่าพี่น้องเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้กับ ทางช่องนะครับผมจะได้มีกำลังแรงใจไปหาแนวทางตัวเลขหาสูตรหา ตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้องนะครับผมใครมักใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผมเวลาแอดนำลงช่องนะครับ เอาละครับสำหรับงวดนี้นะครับผมงวดวันที่หนึ่งเดือน ลาวพัฒนางวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับ เลขในตารางนะครับเลขในตารางก็มีศูนย์ สอง สาม สี่นะครับศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดนะครับศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดนะครับผมส่วนตัวเลขที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับก็คือศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ดนะครับศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ดนะครับนี่คือเลขที่น่าจะเข้าวินนะครับผม แต่ว่ามักที่แอดจับคู่ให้นะครับแอดก็ ให้จับกันเองได้ในตารางนะครับผมในตารางงวดนี้น่าจะไม่พลาดเหมือนเดิมนะครับผมน่าจะเข้าอยู่นะครับผม อาจจะสี่ตัวแตกก็ได้นะครับสำหรับ ในตารางงวดนี้นะครับผมส่วนตัวรูดวิ่งนะครับ รูดวิ่งพวกมักแลนมักเมือนะครับผมกับสี่กับสองนะครับผม สี่กับสองนะพี่น้องสี่เด่นสองก็ลองแต่ว่าแอดกับ เด่นทั้งสองตัวนะครับ แอดมักทั้งสองตัวนะครับสี่กับสองนะครับ จับคู่นะครับตัวเจาะนะครับเจาะสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสองสี่ศูนย์สี่สองเจ็ด แล้วก็ สามศูนย์นะครับผมนี่คือตัวเจาะนะครับเด่นเอ่อเน้นเน้นนะครับงวดนี้ให้เน้นแบบ หาตัวนะครับหาชุดนะครับผมก็สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสองสี่ศูนย์สี่แล้วก็สองเจ็ดนะครับผมส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็ มีสองศูนย์สองหก สี่สามสามเจ็ดนะครับนี่คือตัวกันนะครับผมส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยมันนี่ให้สี่หางนะครับให้สี่ตัวนะครับก็มีสี่ศูนย์สองเจ็ดนะครับเน้นที่ศูนย์กับสองนะครับผม สำหรับหลักร้อยนะครับมันนี่ให้สี่ตัวนะครับผมส่วนสาม สามตัวนะครับจับสามตัว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย หนู หนูแมว แมวมาล่อหนูตายแล้ว
จดสามตัว สอง
แม่แม่แม่
ส่วนสามตัวนะครับส่วนสามตัวมีอยู่สองสามหางนะครับผมก็สองศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด สองสี่เจ็ดนะครับผมส่วนสี่ตัวก็มีอยู่หางเดียวนะครับสี่สองศูนย์เจ็ดนะครับ สี่สองศูนย์เจ็ดนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของ ลาวพัฒนางวดประจำที่หนึ่งนะครับเดือนสิบเอ็ดนี่นะครับผมครึ่งมืออื่นนะครับพรุ่งนี้นะครับผมขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง อ่าก็ให้ทุกคนก่อนจะลงทุนนะครับก็ใช้วิจารณญาณหลายๆนะครับผมมักจัดขัดผ่านนะครับบ่มักกระเบิงความบันเทิงนะครับผม อ่าสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซีทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปี และก็ตลอดไปนะครับเงินไหลกล่องทองไหลเข้ากระเป๋าตุงทุกๆท่านนะครับผม อ่าสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกัน คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ